เด่นๆเลยคือเฮาสิแนมเห็น ตัวบ้านนะครับตัวนี้คือห้องนอนนะครับสองห้องนอนนะครับมีหน้าต่างบานสำเร็จแล้วก็เด่นๆเลยก็คือหลังคานะครับหลังคานี่เพิ่นสิใส่ สีสวัสดีครับพบกับผมนะครับในช่องสาวอินดีวิถีบ้านนานะครับมื้อนี้ผมก็สิพามาเบิ่งบ้าน หลังเล็กๆนะครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ้านหลังคาทรงโมเดิร์นนะครับเพิ่นก็เฮ็ดแล้วแล้วนะครับบ้านหลังนี้มีพื้นที่อยู่66 ตารางเมตรนะครับหลังเล็กๆนะครับก็คือว่ามีความกว้างอยู่6 เมตรนะครับตัวนี้ห้องละ3 เมตรเนาะแล้วก็ด้านยาวนี่สียาวอยู่11 เมตรนะครับยาว11 เมตรแล้วก็กว้าง6 เมตรนะครับโอ้ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับเละแน่นะครับเพิ่นใส่งบประมาณไปอยู่ที่500,000กว่าๆนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าบ้านเนาะครับก็สิมีบันไดขึ้นบ้านอยู่2ขั้นนะครับขึ้นบ้านอยู่2ขั้นนะครับเพิ่นก็ปูกระเบื้องนะครับกระเบื้องก็สิเป็นโทนสีเทานะครับ สีเทาออกเข้มแน่นะครับ บ้านหลังนี้ก็สิ มีเสาอยู่1 2 3 4 5 5 15ต้นนะครับมีเสาอยู่15ต้นนะครับมีเสาอยู่15ต้น พื้นที่ใส่ซอยกับ66ตารางเมตรเนาะครับเนาะ ที่นี่เสาตรงนี้นะครับเพิ่นก็สิใส่อิฐก่อทับเสานะครับเพราะว่า เสานี่เพิ่นสิใส่เสาหนาไอ้หนา6นะครับหนา6หนา6นะครับเสาหนา6นะครับเสาหนา6ทั้งเบิดนะครับเสาหนา6ทั้งเบิดตรงนี้เพิ่นก็สิจังมาก่อแล้วก็ฉาบนะครับฉาบ ประกบเสาแล้วก็สิมีการตกแต่งเป็นบัวนะครับแล้วก็ติดกระเบื้องนะครับตกแต่งกลางเสานะครับฝาก็ติดเรียบร้อยนะครับเป็นฝาเรียบนะครับเป็นสมาร์ทบอร์ดแผ่นเรียบครับติดฝารอบนอกนะครับแล้วก็สิมี ทางเข้าบ้านก็สิเป็นบานเลื่อนนะครับบานเลื่อนสำเร็จนะครับแต่สิซื้อมาแต่ร้านวัสดุก่อสร้างซึ่งสำเร็จเลยนะครับก็สิมีกระจกมีมุงลวดนะครับความกว้าง ของประตูนี่ก็สิอยู่ที่ประมาณ2 เมตร2 เมตรประมาณ2 เมตร2 เมตร 40นี่แหละครับประมาณนี้แหละครับเพราะว่าห้องนี้มัน3 เมตรเนาะก็สิมีความกว้างอยู่ประมาณ2 เมตรกว่าๆเกือบ3 เมตรนะครับแล้วก็ความสูงนี่ก็สิอยู่ที่ประมาณเมตร ประมาณเกือบ2 เมตรด้วยกันแหละครับประมาณ2 เมตรเนาะ โอเคนะครับที่นี่ตรงที่ผมอยู่นี่คือข้างบ้านนะครับเพิ่นทาสีเทานะครับสีเทา เข้มๆเนาะครับเนาะก็สิมีหน้าต่างบานสำเร็จนะครับบานเลื่อนนะครับนะสิเป็นประมาณเมตรคูณเมตรนะครับ เมตรคูณเมตรนะครับก็เข้าไปทางในแล้วนะครับก็สิเป็นลักษณะว่ามีห้องนอนอยู่2ห้องนะครับมีห้องนอนอยู่2ห้องนะครับข้างบนก็สิเป็นฝ้าหลุมนะครับเพิ่นก็ติดฝ้าหลุมนะครับสร้างเพิ่นก็สิติดเรียบร้อยนะครับเดินไฟเรียบร้อยเบิดนะครับฝ้าหลุมนะครับที่นี่กองไฟเพิ่นก็เอาไว้หน้าบ้านเลยครับทางประตูนะครับแผงควบคุมไฟนะครับที่นี่กระเบื้องนะครับก็เป็นกระเบื้องขนาด60คูณ60นะครับ60คูณ60เป็นสีเทาอ่อนๆนะครับสีเทาออกกับสีบ่เข้มแห้งนะครับบ่เข้มแห้งเป็นลายหินอ่อนบ้านหลังนี้นะครับก็สิมีหนึ่งห้องน้ำนะครับมี1ห้องน้ำนะครับแล้วก็มีห้องครัวนะครับมี1ห้องน้ำ1ห้องครัวแล้วก็2ห้องนอนนะครับ2ห้องนอนนะครับ
เดี๋ยวให้ตากล้อง
ห้องนอนเพิ่นก็สิเป็นประตูบาน บ้านใหม่ ใบอัดนะครับสำเร็จนะครับสำเร็จนะครับ เป็นบ้านสำเร็จนะครับ ตรงที่ผมอยู่ก็คือหน้าต่างนะครับ
ทางเข้านะครับ
ผมตอนนี้ผมก็อยู่ทางข้างบ้านทางทิศตะวันออกนะครับทางบ้านทางทิศตะวันออก เด่นๆเลยคือเฮาสิแนมเห็น ตัวบ้านนะครับตัวนี้คือห้องนอนนะครับสองห้องนอนนะครับมีหน้าต่างบานสำเร็จแล้วก็เด่นๆเลยก็คือหลังคานะครับหลังคานี่เพิ่นสิใส่ สีเขียวนะครับสีเขียวนะครับแล้วก็สมาร์ทบอร์ดที่เพิ่นติดเป็นเชิงชายก็คือสีขาวนะครับ มาตัดกับสีเทานะครับ คือว่าสีมันตัดกันนะครับบ้านหลังนี้ก็เลยดูเด่นนะครับเป็นขอบ เป็นสันไทยนะครับ เป็นหลังคาเมทัลชีตขอบตัวขอบสีเขียวนะครับ มาตัดกับสีขาวของตัวฝานะครับฝาเพดานกับแผ่นเชิงชายนะครับ มันก็จะดูตัดกันกับสีตรงนี้ มันก็เลยเฮ็ดให้เด่นนั่นนะครับ ที่นี่ถัดมาฟังทางนี้นะครับเพิ่นกำลังก่อห้องครัวนะครับน่าสิเป็นครัวนะครับเป็นพื้นที่ใส่สอยตรงนี้ก็ยาว กว้าง3เมตรนะครับ1 2 3ครับ ตามที่ผมกล่าวนี่แหละครับ คือว่า3เมตรนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังก่ออิฐอิฐก็เป็นอิฐบล็อกนะครับ เป็นอิฐบล็อกนะครับก่ออิฐขึ้นมาเพิ่นประมาณเมตรกว่าๆก็สิเป็นหน้าต่างนะครับหน้าต่างบานสำเร็จนะครับ คือว่าการก่อนี่เข้าตั้ง ก่อขึ้นมาซ้ำนี้แล้วนะครับ เมตรกว่าแล้วก็ตั้งหน้าต่างไว้แล้วก็จังก่ออิฐเพิ่มขึ้นไปมาติดขอบหน้าต่างนะครับ ตรงนี้เพิ่นก็สิมาต่อเติมนะครับนี่มาด้านหลังนะครับมาด้านหลังเพิ่นก็ตั้งวงกบประตูไว้เห็นบ่ครับ ตรงนี้ตั้งวงกบประตูนะครับเป็นประตูด้านหลังด้านหลังบ้านนะครับ เป็นประตูด้านหลังบ้าน กำลังก่อสร้างนะครับ ประตูนี่ก็สิเป็นวงกบใหม่นะครับ วงกบใหม่ขนาด น่าสิอยู่ที่80เซนนะครับ80 90เซนนี่แหละครับประมาณนี้ แต่ว่าความสูงเนี่ยก็สิบ่ถึง2เมตรนะครับบ่ถึง2เมตรประมาณ ผมก็เมตร70ประมาณเมตร80นะครับเมตร80เมตร90นะครับประมาณนี้แหละครับ นี่เพิ่นก่อขึ้นมาตรงนี้เพิ่นก็สิเทอิฐนะครับต่อขึ้นมาระดับหนึ่งก็สิเทอิฐแล้วก็จังสิ หรือบ่เพิ่นอาจสิติดตะแกรงหรือว่าอาจสิก่ออิฐเพิ่มอันนี้ก็บ่ทันฮู้นำช่างเพิ่นนะครับบ่ทันฮู้นำเจ้าของบ้านนะครับ ตรงนี้ก็สิเป็นห้องน้ำนะครับ ถัดมาสิเป็นห้องน้ำนะครับ 1 2 3ครับผมตอนนี้ก็อยู่ทางหน้าบ้านนะครับจะขาดอยู่ทางหน้าบ้านนะก็สิมองเห็น ตัวบ้านได้ชัดเจนนะครับก็มีหลังคาอยู่3 step เนาะบ้านทรงโมเดิร์นนะครับมีพื้นที่อยู่66ตารางเมตรนะครับใส่งบประมาณไปที่500,000กว่าๆนะครับ ก็500,000กว่าๆนะครับก็สิได้บ้านประมาณนี้นะครับ ประมาณขนาดนี้มี2ห้องนอน1ห้องโถง1ห้องน้ำ1ห้องครัวนะครับ ประมาณนี้แหละครับ ก็คือ เป็นบ้านหลังเล็ก ๆ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าของบ้านนะครับที่อำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็หวังว่าสิได้ความรู้นะครับ ไปให้พี่น้องนะครับ ไปเปรียบเทียบราคาเบิ่งว่าพี่น้องมีเงินซ้ำนี้ซ้ำนี้นะครับสิสร้างบ้านได้ซ้ำใดนะครับก็เป็นแนวทางในการสร้างบ้านนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเจ้าของบ้านแล้วก็ขอบคุณ FC นะครับพี่น้องที่เขามาติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ช่องสาวอินดีนะครับได้เฮ็ดคลิปดีๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ